ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในช่วงของการปรับปรุงระบบในการถ่ายทอดนะครับซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับก็ตามที่แฟนคลับทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันไปบ้างแล้วนะครับก็ในเรื่องของการถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ของหมีแพนด้านะครับในลักษณะของคลิปวิดีโอนะครับซึ่งก็อยากจะทำความเข้าใจนะครับว่าเราก็คำนึงถึงความต้องการแล้วก็ความรู้สึกของแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับที่ยังคงอยากที่จะได้ชมชีวิตของหลินปิงช่วงๆกับหลินหุ้ยเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังคงติดขัดด้วยข้อจำกัดบางประการนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะจัดหาผู้ที่จะมาร่วมในการถ่ายทอดสดได้นะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับแฟนคลับนะครับเป็นลักษณะของการบรรเทาความคิดถึงนะครับที่มีต่อครอบครัวหมีแพนด้าของเรานะครับซึ่งมาถึงวันนี้นะครับวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับอีกวันเดียวเท่านั้นก็จะถึงวันเกิดอายุ 3 ปี 6 เดือนของหลินปิงแล้วนะครับซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เข้าสู่ฤดูหนาวพอดีนะครับเป็นประจำทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการจัดให้หมีแพนด้าเนี่ยได้ออกมาที่สวนหลังบ้านนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แฟนคลับแล้วก็ คนทั่วๆไปเนี่ยก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับในปีนี้เนี่ยเราก็ได้มีการปรับปรุงสวนหลังบ้านใหม่นะครับก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจัดเตรียมเข้าไปนะครับที่จะมอบให้กับหมีแพนด้าเนี่ยได้ใช้ในการทำกิจกรรมในแต่ละวันซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะเช่นเดียวกันกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับก็คือเราจะให้หมีแพนด้าเนี่ยออกมาที่สวนหลังบ้านนะครับในช่วงเช้าแล้วก็กลางคืนนะครับก็จะมีการสลับกันออกมานอนพักนะครับเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเป็นการออกมา รับอากาศบริสุทธิ์นะครับภายนอกภาย ที่สวนจัดแสดงกลางแจ้งนะครับหรือว่าสวนหลังบ้านของเรานั่นเองนะครับก็สำหรับปีนี้ก็จะเริ่มในวันที่ 27 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็แฟนคลับท่านใดที่ติดตามรอคอยกิจกรรมนี้มาตลอดทั้งปีนะครับก็ขอให้อดใจรออีกวันเดียวเท่านั้นนะครับพวกเราก็เร่งรีบในการทำงานเพื่อที่จะให้ทุกอย่างนั้นเสร็จทันตามความต้องการแล้วก็ทันตามเวลาตามกำหนดเวลาที่เราได้วางไว้นะครับก็วันพรุ่งนี้ก็คอยติดตามชมนะครับว่ากิจกรรมการออกสวนหลังบ้านแล้วก็กิจกรรมวันเกิด 3 ปี 6 เดือนของแพนด้าน้อยหลินปิงของพวกเรานั้นจะเป็นยังไงนะครับติดตามชมครับขอบคุณครับ